สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับช่องเกษตรนาน้ำคำนะครับ วันนี้เราจะมาทำการผสม เทียม โดยการฉีดฮอร์โมนครับผม ปลาในครับผม อ่า เริ่มการฤดูเพาะปลาครับผม จะเริ่มเพาะปลาในก่อนเพราะว่าปลาในไข่เริ่ม อุ้มเป่งแล้วครับผม เริ่มเต็มท้องแล้วครับ เราจะทำการฉีดฮอร์โมนสังเคราะห์ครับผม แม่ปลาตัวละประมาณหนึ่งกิโลครับผม เราก็ ทำ เอเชือกฟางครับผมทำเป็น รังเทียมครับผม ให้ปลาอยู่ให้ไข่มันกรอบเพราะว่าไข่ ปลาในจะเป็น ไข่ กรอบครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมา ดูกันอีกทีครับว่าไข่จะออกเยอะไหมครับผม วันนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ